ครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้แห่งผ้ามวล วันนี้ อ่ามาติดตามโค้งสุดท้ายสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่บัวเด้อเพียงเด้อเอาเข้ามา งวด นี้เป็นงวดที่สิบ เข้ามาเต็มเต็ม เนาะเก้างวดซ้อนแล้วพี่น้องล่าสุด อ่าที่ผ่านมาหกสองครับ งวดนี้โค้งสุดท้ายจะเป็นตัวใด ไปติดตามรับชมรับฟัง อ่าตัวเลขแนวทางจากแม่บัวน้ำกันครับอ่าแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า เอาสวัสดีแม่บัวพี่น้อง ห่างหายไปโดนแล้ว นอนรับฝันดีคักว่าสั่นพี่น้อง ใครที่รอแม่บัว ปู่ดำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเอามาตามโค้งที่ท้ายให้ นะแม่บัวปู่ดำเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาหกสอง เข้าเต็มๆนะแม่เนาะ
จ้าแม่นจ้า
อ่างวดนี้ อ่า เป็นงวดที่สิบ ปูเพิ่นมาย้ำให้อีกบ่แม่
มาย่ำคือเก่าจ้า มาย่ำแล้ว
องปูปูมาเข้าฝันอีกแล้วบ่
มาเข้าฝันแล้วเพิ่นก็มาย่ำคือเก่านั่นล่ะ
ว้า
มาที่นี่อันมางวดนี้น้องสาวฝันว่าจั่งซี้เด้อ
วางเด้แม่
น้องสาวฝันว่าเห็นเพิ่นมาเป็นโตเหลืองอลามเลย ป่าที่นี่ล่ะมาหาน้องน้องก็เลยได้ไปกอด โอ้ยพอมาแล้ว พอมาแล้วก็เลยได้ไปกอดไปบายเพิ่นโตเพิ่นเป็นทองคำเบิดเลยแหม
โอ้
เพิ่นว่าอั่นเพิ่นเว้าแต่ว่าไปนำทางเรื่อยๆเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นสิให้เฮายาวอยู่
โอ้ อืม โอ้ตั้งแต่
จ้าเพิ่นก็
ตั้งแต่ตองวดนะแม่ตั้งแต่ตองวดเพิ่นจะพูแต่เฉพาะเสียนเพิ่นออกมา
ฝันเพิ่นล่ะ แม่น
โอ้ แต่ว่าบัดนี้ฝันเห็นฮอดโตเลยเป็นโตเลย
แม่นเห็นเป็นโตทองเหลืองอลามโอ้ยยาวว่าซั่นว่าซั่น
ครับผม
บัดที่นี่อั่น บัดที่นี่เมื่อเมื่อคืนแม่บัวฝันว่าได้ขี่ช้างอีกมหาเฮง
ปาดโท
เอาเลขเข้านี่เข้าแล้วว่ากันได้ขี่ช้างนี่โอ้ยแล้วแม่นแล้วเด้อบานนี่ว่าซั่น
<laughs> เออ
เมียชวดความฝันขึ้นมาบ่กล้านอนเลยลุกสวดมนต์เลย
โอ้ฝันได้สัตว์ละโอ้ดีใจหุ่มได้เตี้ย
ดีใจหุ่มๆเลยแหล้ว
โอ้ปกติแม่ก็ฝันว่าคันได้เรียกแล้วโลอ่า คันได้ขี่สร้างนี่คือหมายถึงว่า โอกาสสูงเลย
ได้แท้ทั้งว่า อ่าก็คือสามคนกับน้องสาวน้องเขยนี่
ครับ
สิสิเปลี่ยนกันฝันเด้
อ่าอ่าอ่า
ถ้าผู้ใดฝันว่าได้ขี่ช้างน่ะงวดนั่นล่ะตักเลยแหละบัดมางวดนี้แหละแม่นแม่บัวขี่ช้างบัดนี้ขี่ช้างโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิบ่ตกเนาะว่าซั่นง่วงช้างก็ใหญ่ใหญ่ๆย่างเอกเอ็นเอกเอ็นเอกเอ็นไป
เออ
ทั้งในใจก็ดีใจโฮมๆว่าเกิดขึ้นมาบ่เคยขี่ช้างว่าซั่นว่า
โอ
บัดนี้ขี่ช้างบัดนี้สวดตื่นขึ้นมาบัดนี้โอ้ยว่ากูฝันตัวนี่แม่ว่าซั่นบัดนี้ดีใจสวดมนต์เลยบัดนี้
้ อ่า อืม
สวดมนต์จนสอดแจ้งเลย
เออ โอ้ถึงคิวแล้ววะเถอะ
ถึงคิวแล้ว แต่ว่างวดนี้ครับน่าจะเข้าอีกนะมหาเฮงเนาะ
<laughs> โอ้คาดว่าฝันดี จังสี่ลักษณะแบบนี้มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่แม่ตามที่แม่ฝันน่ะ เนาะ
จังว่านี่เราถามลัทธิดอกว่าลัทธิเฮานี่คือ
อ่าอ่า
ฝันแบบนี้สิมีโชคมีลาภสร้างใหญ่นี่ห้วยบ่แม่นธรรมดาเด้อ บาดที่นี่นั่น <clears throat> บาดที่นี่นั่นเต่าใหญ่มันย่างเข้าเฮือนอันแม่บัวแหม
เอาเต่ามาใส่แม่หนีน้ำบ่
จังว่ามันหนีน้ำมาแต่ทางใดบ่เต่าใหญ่จนว่ายกสิบ่ขึ้นเอาไปสั่งกิสั่งกิโลได้ได้ได้ร้อยแปดสิบกิโลแหม
โอ้
เต่าเต่าหยังมันใหญ่เอากระดกกระเดี้ยจนว่าปาดก็เลยเอิ้นกัน แนวบ้านอยู่ในเมืองเนาะ
ครับ
อยู่โยนโยนมาทางทงหน้านี่บัดที่นี่ ก็เลยเอิ้นกู้ภัยเพิ่นมาเอาเพิ่นเอาไปไว้วัด
ปาโท
แล้ววัดไหนบุ
อ้าว ย่างเข้าบ้านเลย
แม่น ย่างโง่มโง่มเข้าไปในบ้านเอ้า เต่าเต่าตัวนี้มาแต่ไสล่ะว่าซั่นว่า
อ้าโตพี่น้อง
งามงามหลังเพิ่นเหลี่ยมยบยบอยู่
แม่บ่ได้สอดส่องหาแน่บ่
บ่แล้วบ่กล้าเบิ่งตัวใหญ่โพดใหญ่โพย้านเพิ่นกัดแหมยกก็บ่ขึ้นสองคนพุ่นน่ะจังยกขึ้น
ประตู ประตูประตูมันบ่เป็นน้อยปีเด้อครับปานนั้นเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ว่ามัน มันร้อยปีพุ่นละมั้งคันตัวใหญ่นั่นน่ะ
โอ้
แต่ว่ามันซ้ำโต๊ะม้าหินอ่อนเฮาพุ่นแหล้ว
ว่า ปาดมันสิมาแต่ไสเหรอเขาสิใหญ่ปานเนาะ
เออ แม่น
คือบังเอิญเนอะ
ก็บังเอิญจังไดเกิดขึ้นมาแม่ก็บ่เคยเห็นเต่าตัวใหญ่ปานนี้แม่ ขาใหญ่ใหญ่
โอ้ย
คนแตกบ้านแตกเมืองกันมาเบิ่งจนว่า
เออฮือฮาเลยเป็นบ่
ฮะ
ฮือฮาเลยเป็นบ่
เออฮาเลยว่าเต่าเข้าบ้านคนบัดนี้เพิ่นเอาไปไว้วัดก็พากันไปเบิ่งวัดเนี่ยเพิ่นได้จะขี่รถมาไสล่ะเต่าผู้ล่ะเอาไปวัดแล้วว่าซั่นไป
<laughs> เออ โอ้ โอ้ยบ่ได้รูปแป้งบ่ได้หยังเบิ่งได้บ่แม่บ่ได้พลิกทันสูตรเลยบ่
บ่ บ่
เออเออ
มันคิดบ่พ้อคิดบ่ชวด
เออเพราะว่าเฮามันถือว่าได้โชคกันเลยเนาะแม่เนาะ ผู้ใดเห็นเต่าเห็นหยังเข้าบ้านก็เอ้าบ้านเลขที่บ่เกี่ยวบ่แม่บ้านเลขที่เท่าใดเหรอ
บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้า
ไม่ บ้านเลขที่แม่น่ะ
เออแม่นเจ็ดสิบห้าหมู่สอง
โอ้ได้เอาไว้จักหน่อยบ่ล่ะแม่ตัวนี้
เอาซื้อลอตเตอรี่อยู่ได้ละใบหนึ่งอยู่
โอ้นั่น
อืม
โอ้ซื้อเกี่ยวกับบ้านเลขที่พ่อแม่นบ่
จ้าแม่นอยู่แต่ว่าก็
โอ้
ซื้อไปซั่นล่ะพ่อใหญ่เพิ่นซื้อดอก
อ่าอ่าอ่า
แม่ว่าบ่ซื้อว่าได้เลขเฮาแล้วก็เลยบ่ซื้อดอก
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ซื้อใบลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
อ่า เอาบ้านเลขที่แม่บัวเจ็ดสิบห้าได้พี่น้องเต่าเข้าบ้านเนาะอ่าฟังไว้ฟังไว้ซื่อๆก็ได้อ่าฟังไว้เฉย
บัดนี้บัดนี้เพิ่นมาเน้นเด้อเพิ่นมาเน้นให้ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดเด้องวดเนี่ย
ๆสองคู่บ่แม่บ้านนี่
จ้าสองคู่แต่ว่าแปดศูนย์ก็เอาในเด้ออย่าสิว่าพากันบ่เอา
อ่า
เออแบบเฮาเน้นเน้น
อ่า
อืมเฮาเน้นเอาเน้นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
โอ้
แต่ว่าแม่นี่แม่มักศูนย์หกแม่ตักศูนย์หกไปหลายเติบอยู่เด้อ
โอ้ที่แน่ๆคือศูนย์หกมันบ่แม่บ่แม่นหกศูนย์มันบ่
แม่อันตอนเพิ่นมาเน้นนี่เพิ่นมาเน้นศูนย์หกเพิ่นว่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเด้อเพิ่นวาจั่งซี้
โอ้เพราะว่าไหมานี่คือหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ลาซื้อเลขเฮาก็ต้องกลับเอานั่นล่ะ
โอ้
จะสิไปตรงแล้วเพิ่นให้ก็ให้ก็กลับแน่พากันกลับเด้อผู้ใดโทรมาก็ว่าแต่บ่ได้กลับมันบ่แม่นเด้อลูกซื้อเลขนี่ต้องกลับเน้นบนกันล่าง
อ่าอ่า โอ้เพิ่นเน้นตัวใดก่อนแม่
ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
โอ้เอาพี่น้องเน้นเน้นมาโค้งสุดท้ายเด้อสำหรับแม่บัวเด้อพี่น้องเด้อฟังไว้อ่าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับ
จ้าเน้นเน้นเลย
อ่า
แต่ว่าแม่บัวนี่มักศูนย์หกเด้อแม่แม่บัวตักเอาศูนย์หกหลายใบอยู่
อ่าคือจังว่าหันเนาะแม่บัวก็ว่าคือว่ามันจะมาหกสองอ่า
จ้า จ้าแม่น
อืมแต่ว่าส่วนตัวแม่ก็คือศูนย์หกเน้นเน้นเลย
เน้นเน้นศูนย์หก
อ่าอืม
กะโค้งสุดท้ายก็มีเท่านี้ล่ะเลขกะบ่บ่บ่มีเพิ่มเติมกะตัวเก่านั่นล่ะเพียงแต่กลับไปกลับมา
อ่าไปครับพร้อมเนาะแม่เนาะบนล่างพร้อมเนาะ
จ้าจ้า
โอ้อ่าแต่ว่าส่วนตัวแม่ก็คืออ่าปู่เพิ่นมาย้ำโค้งสุดท้ายก็คือศูนย์หกศูนย์เจ็ดเด้อเพิ่นว่าติ
จ้า
เอาพี่น้องอ่าฟังคักๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่บัวครับ ปู่มาย้ำให้แล้วอ่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายอ่าสามตัวยังยังยังหนึ่งคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า ยังหนึ่งตัวเดียวแต่ว่าสิเว้าหยังสู่ฟัง
ว่า
ปู่เพิ่นบ่เคยบอกเลขตรงจักเที่ยคันเพิ่นบอกเลขหนึ่งนี่ระวังมันสิขึ้นไปสองหรือว่าลงมาศูนย์
โอ้อ่าหลักร้อยติ
เพิ่นเออเพิ่นบ่เคยบอกตรงเพิ่นบอกว่าเอาหนึ่งใส่ทั้งหน้าระวังมันสิเป็นสองหรือสิเป็นศูนย์
อ่าคือ
แต่ว่าก็บ่มั่นใจดอกเลขสามตัวนั่นน่ะมั่นใจสองตัวของเฮานี่ล่ะ
เออเออ เออเออเพราะว่าพอเฮา
อืม เอาสองตัวของเฮานี่ล่ะเป็นหลัก
ครับผม
อืม
อืม
เดี๋ยวบัดสิว่าโอ๊ยจะแม่นให้เลขหลายบานไปนาบัดสิว่าอีกล่ะ
อ่า
อืม
<laughs> เอาตามนั้นนะแม่เนาะ
จ้าจ้าขอให้โชคดีทุกๆคนเด้อลูกเด้อ
เอาเอา เอาครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับเอาตามนั้นนะพี่น้อง เนาะ มาโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับแม่บัวปู่ดำได้พี่น้องเรื่องงวดนี้เป็นงวดที่สิบเอาปู่มันเน้นย้ำให้โค้งสุดท้ายอ่าจากหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ที่ฝันตองวด ให้กลับไปพี่น้องคือเน้นมากๆคือส่วนตัวคุณแม่เพิ่นมักคักๆก็คือศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับ อ่า ที่บนที่ล่างก็ไม่รู้ เนาะ ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณา ตัวเน้นๆได้พี่น้องเด้อ อ่าโค้งสุดท้ายอ่า ก็ว่าได้ เจ็ดสิบห้าในบ้านเลขที่ครับ อ่า บ้านเลขที่ที่เตาเขา โค้งสุดท้ายแม่บัวยังย้ำเป็นตัวเดิม ก็มีสามคู่สามหางพี่น้องแม่เพิ่นเน้นให้ไปกลับเด้อ เนาะ ให้ไปกลับครับผมไอ้มิ่นตองวดเพิ่นให้มาจังซี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แต่ว่าคุณแม่ก็ว่าเน้นไปกลับพร้อม โค้งสุดท้าย อ่าคุณแม่ว่าอาจจะเป็นศูนย์หก มากๆส่วนตัวได้พี่น้องเด้อศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ดพร้อม ไปกลับได้พี่น้องมีสามคู่สามหางเท่านี้แหละไปกลับ เนาะ บนพร้อมล่างพร้อม เพื่อบ่เป็นการ อ่าประมาทได้พี่น้องเด้อใครที่ติดตามแม่บัว ขอให้เฮงๆปังๆ กับทีมงานทางสองมหาเฮง เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ โศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผม